สำบายดีพี่น้องป๊าดมื้อนี้เป็นพ่อครัวบ่พ่อครัวหรือแม่ครัว
นั่นก็ได้
วันนี้ ไปทางเขาหลายแล้ว พี่น้อง
อืม
ฟ้าอย่าฟ้า
บ่ฟ้าวได้สองชั่วโมงหรอก
สองชั่วโมงมันก็บ่ทันได้พอกินอยู่
เออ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 เอา
เอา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 
เออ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 อ๋อมันยังคือเป็นกล้ามเนี่ยจังซั่น
เจ้าก้ม
ฮะ
เอาก้มมันแล้วผิดเส้น
มัน เฮามีน้ำแข็งบ่เอาให้มันเย็นในหันก่อน
อิหยัง น้ำแข็งเฮาไปเบิ่งอันนี่น้ำของปานนั่นเขาจะเมียนไป
มันก็เลยยังหัดขึ้นมาบาดเดียว
ไม่เจอเมียนแล้ว
นั่งบ่ทันได้คืนพี่น้องเอ้ยป้าบป้าบอยู่นี่
นั่งลงดิล่ะ ไปเข้ารถละ
โอ้ย
เอาไปเด็กน้อยโลดบังข้าวหลามหมู่นั่นพวกมันนี่กินบ่นี่
เอาจะเร็วจังสิยิกได้มันคือเปียแท้
แม่เปียแล้วเปียแล้วพวกมันนี่เอ้ย
เออมันปลาสมเนาะมันบ่แม่นปลาอันนั่นดิ
มันบ่ทันได้มันบ่ทันได้กล้าม
ติดหม้อพุ่น
ไว้หั่นเกินเท่าไว้หั่นล่ะ เดี๋ยวให้มันกรอบเราจั่งปิ้นก็ได้ นี่เพียงเจ้าออกมาเฮ็ดจั่งซี้เบิ่ง
พี่จะเลี้ยวมางัดนี่ให้จักบาทแน่หมอเสียนน่ะอยู่ซื่อๆป๊าบเรียนเป็นพี่เลย
เอาพวกมันนี่นั่นเด้เฮ็ดเดี๋ยวแล้ว
พี่จะเลี้ยวแล้วหมอเสียนโดยเฉพาะ
หมอเส้นติ
นี่นี่อยู่ซื่อๆนี่หันคิ้วเขานี่เลยนี่
มันเป็นจังซั่นพ่อ
จัก
เพิ่นก้มซั้นล่ะ
ไป บ่ได้ก้มแฮงซั่นเด้
กลมแห้งพิธาบ่จัก
บ่ได้ก้มแฮงซ้ำ
ว้าเราก้มโดนเพิ่นอยู่ท่าจั่งซี้
กำลังสิทอดอันนี้ให้ เออ
เอาอย่าล้มทับพวกนี้เด้อ
ไผนักกูไผบัดนี้
ยกบ่ขึ้นแล้วยก
ยกบ่ขึ้นเด้อ
แล้วผู้เหยียบก็เหยียบบ่ถึง
ตรงแล้วบ่พ่อ
ยัง
ต้องขึ้นเหยียบก่อน
ช่วงมื้อนี้เฮ็ด
พอลองเฮ็ดพอลองเฮ็ดแบบนี้ลองเบิ่งเฮ็ดแบบนี้เสียนมันสิตึงมันสิ
ก้มลงอีกก้มอีกก้มอีกก้มอีก
ผมมี
นัด
ของผมช่วงผมเป็นเมื่อบางยาผมเฮ็ดสัดส่วนนี่แหละอากาศเย็นจังซั่นล่ะ
เออบ่อยู่ซื่อๆเดี๋ยวจะป๊าบ
บ่เลาก้มอันนี้
แม่นเวลามันพริกแห้งมันสิเป็นจังซี่
ขึ้นมา
อืมเลาก้มอันนี้ว่าหั้น
เขาไล่กาไปล้างถ้วยยังบ่ต้องเฮ็ดหยังว่าซั่น
เออ เอาไปล้างตั่ว
ไปล่างที่ไปล่างอะ
นี่แหละมาแบ่งเอานี่
พากันได้ พากันได้หยังกินมื้อคืน
จักโต
พ่อ
คือมีกระทะกับ
เพิ่นเอา พ่อองค์หญิงเอาอันนั้นมาให้แกงหน่อไม้สดครับ
อืม
อีพ่อเราหน่อไม้สดใกล้ๆแซ่บ
กินข้าวแล้ว
ผมก็คือพ่อพี่น้องเอ้ยจะไปสิอิ่มแล้ว
กินจนสิอิ่มแล้ว มาเด้อบัดนี้กินกับลูก จักสิว่าลูกสาวรึสิว่า
น้ำไผ่เด้อ
หลานไพร่เด้อบัดนี้
นี่ข่าวค่ะพี่น้องค่ะเฮ้ยข่าวพี่น้อง
แนวกินพู้นน่ะ
ทอดปลาส้มสีสงคราม
แนวกินบักหลาย ขอบคุณลูกสาว
กะ กกโลกไก่
ตัวไก่
กกโลกไก่ลูกสาว
กับน้ำยาข้าวปุ้น
นะครับเพิ่งมีพี่น้อง
ขอบคุณแม่แม่แตง
แมน
แต่งจากสีสงคราม
ปลาส้ม อืม
ครับพี่น้อง
นี่เนาะ ว่าจะเรื่องอาหารอยู่ไปเลย
อืมเอาไปน้ำหลอดน้องหัวเมืองกันน้ำ
ขอบคุณปลาส้มจากเฝ้าไร่พุ่นน่ะ
ใส่ปลาส้มคือว่า
โอปลาแห้ง
ไปแห้งจากเป้าไร่
ปลาแห้งจากเฝ้าไร่
ปลาส้มแต่ว่าสิมาใส่ปลาแห้ง <laughs> จักทั้งปลาส้มทั้งปลาแห้ง
แหงคักแหงแน่พี่น้องจะมาจักมือ
เออ
ปลาแห้งเฝ้าไร่
เลยเนี่ย จักมือเดียวจักมือจักมือจักมือเลย
อะ
น้องแจ๊บบอกอะไรมาเนี่ย
อันนี้ อันนี้ทั้งเดชอุดมมาเนี่ยทั้งนาสวง
ปลาแห้งเราเอาไว้ได้หลายมื้ออยู่ดอกลูก
อันนี้มาจากทางนาสวง
เอาบอกแล้วมาจากเดชอุดมเดียว
แม่น
เดชอุดมทั้งหมดเดียว
อืม
อันนี้อำเภอเมืองอุบล
มือบนแม่นมอน
บักพริกคุณน่ะจักจังหวัดพี่น้อง
ครับหลายหม่องทุกจังหวัดพี่น้อง
ว้าย
แม่น
อยู่บ้านเฮาซื่อๆเนี่ยบ่ได้บ่ได้
ไม่ได้กินเลย
กินอาหารหลายจังหวัดปานนี้เด้เฝ้าไร่นี่มาจากหนองคาย อันนี้สีสงครามจากนครพนมหมดเลยนี่
คือบ่สดอันนั้นซิมอันนั้นนั่น
นั่นพี่น้อง
อืม
น่ะ
อันนี้จากเอ่อ
น้ำยา
จำหนึ่ง
บ้านฮัก
อืม
วันเกิดของเงินผู้ใดก็
อิหยัง
ปามี่
อ่าอิ
โอปา
ปา
หยัง
เขาเขาปามี่บ่
มี่
อิหยังไม่ใช่ของลูกสาวเด้นั่น
แม่นเขายังมาอยู่
นี่
เออ
เขาปามี่เป็นน้ำไทยนี่ล่ะ
เจ้
เอ้า
อยู่นี่ไหมขังรถเท่านี่ไหม
เพิ่นไม่ได้เอิ้นไม่ได้กินน้ำเพิ่นหรอก
เออ
ไม่ได้กินน้ำเพิ่นไม่ได้เอิ้น
เอาเอาไม่
เพิ่นเอิ้นอยู่เมื่อคืน
งั้นเพิ่นไม่เอิ้นตัวข่อยเนาะ
อันนี้อันนี้ของลูกสาวของฝนฝนเด้นี่ ของฝนฝนหมดนี่
แม่นมัน
เหรอ
เออ ของลูกสาวหมดเด้นี่
นี่ตัวนี้จากเลดอุลมบักพริกจากเมืองอุบลปลาสมจากนครพนมศรีสงคราม กกโลกจากเลดอุลม หลายจังหวัดพี่น้อง
พี่น้องมาเด้อไผอยากจะเป็นแอดมินสาวน้อยเพิ่นรับสมัครอยู่
อืม
มาเลยค่ะ
เอามาอันพ่อบาทได้ล่ะ
ฝากมาเนี่ย มาถ่ายคลิปถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปลง
คันผู้สมัครน่ะคือว่าสิมาสมัครกันพ่อบาทสักวันจังมาเด้อ
เออมันอยู่นี่มันจะบ่เต็มเลย
ตะห่วมกันอยู่ท่านพ่อบาทบ่พวกมันนี่
บ่ไม่พออยู่ไม่เหลือพี่น้องนี่แป้งครับที่บอกเนี่ยเนาะ
เครื่องสลึงพี่น้องว่า
ถ้าบ้านปลุกมาเฮ็ดอะ
นั่งเป็นตาตก
บ่ต้อง
โอ้ยจักสิว่าจั่งใดดีเนาะ
แม่นอยากอยู่นำกันให้โดน
คันพวกมันนี่บ่แม่นบ่พอเด้พวกมันนี่เกิน
เกิน เกินร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเนาะแม่
เออ
อืม เกินไป
อยู่ร้อยเอ็ดแหม่
เออ
หนึ่งขีด
เกินไปหนึ่งขีด
น้องคนละเกษตรวิสัย
มา ฮะแมน
ก็ไปอยากกับพญานาคอยู่นี่ล่ะ
อยู่ในเขาจะส่งเขาไปให้กำลังใจกองทัพเมื่อคืนเนี่ยเขานำกันทั้งนั้น
เออ
คือว่ามื้อคืนเดือดคักแท้
เมื่อคืนเดือขนาดเล็กอยู่กันทะลักอะเขากันไปนอนฟังเสียงเงินฝนฝนอยู่เดชอุดม
บ่ ไปรับปีตีรถเข้าตาอูเลนบ่
เออ
น้ำตาอูเลนบ่
นอนปังกูเหรอฟังเสียงอยู่หั่นเหรอ
อ๋อหมอมื้อคืนเขาเจ้าคือว่าเดือดคักแท้ซั้นเดะเขาเจ้าคือสิส่งเราไปรบคักแท้
เออเขาจะว่านี่ละนวลสิไปปิดจอบอะ
ปิดจอบเป็นบ่ทางลำแพงเออดังนี้
พวกมันนี่เด้อไปปิดจอบ
ของเขาสาวน้อยบ้านเพลงดังอยู่แล้วยิ่งดังกว่าเดิมนะคะ
แม่บ่ปิดเด้อมาแม่ละแบงกินไป
แม่น สิพาไปบุก เขมร
ยำเข้าไปเลย
ยำเขาบ่ได้ เออพวกมันนี่ยำให้ก็ได้
พี่น้อง ถ้าเดี๋ยวมาปุ๊บนะพี่น้อง
ปวดแขว
ถอน
ไปถอนไปถอน
พี่น้อง
ไปแล้ววัน
ไปเป็นมวยดิพี่น้อง
เขาบ่ถอนให้
ไปไปมาไปมาไปมาจน
เขาบ่ถอนให้ติ
มันมันคาบเกี่ยวกับเส้นประสาท
อืมแสดงว่าหมอบ่เก่ง
น้องเอ้ย ถ้าล้มหันเด้อก็ต้องห่วง มีหอดนักดนตรีมีหอดนักร้อง มีหอดเวที
แล้วแล้วแล้วเส้นอันเส้นประสาทมันอักเสบครับ
ไปเหมือด เมืองกุ้ม เมื่อหลับไปถึงกัน
แต่ว่าโฆษกบ่ไปนำเด้อ
เอาแบ่งก็ไม่ไปน้ำค่ะหาก็จะไปได้ค่ะ
โคศกย้าน
โฆษกบ่ทันได้ว่าง
เป็นบ่
โคศกลูกยังน้อยอยู่
อืม
ลูกยังเรียนอยู่
ไปเลี้ยงเลี้ยงลูกสักก่อน
อืม
ไม่ได้ค่ะขอเสียมน้ำหนาคอยไป
ลูกกันยังเรียนอยู่โคศกนั่นน่ะ
บ่เขาบ่ไป
ลูกยังเรียนลูกยังน้อยอยู่
มันก็มันนี่เนาะอะไรไม่ต้องมันมันอยู่ไกลบ่ได้นั่งอยากไปใส่เรื่องส่วนที่พอกินเขาก็เนาะกินเขากินอีกว่ามันก็แซ่บๆแน่เถอะ
แต่ว่าไป ก็บ่ไกลเด้อไกลอยู่นี่
ไปก้อนหมู่ก็ไปฮอดรุ่นหมู่คือเก่า
แม่งต้องไปหลังมือมันจะเป็นตรงไหน
ไม่ได้ครับ
สายหวาน
ดิ
ใส่ไปให้แล้วรถกันติ
พอหยุดสายหวานแล้วสายหวาน
ไปไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนี่พอเราไปเรื่อยๆตัวทำมาก็เสียมันมาฝ่ามันมามือไปส่งมาค่อยๆไป
สิฟ้าไปยังเนาะ
มาพี่น้องมามามา
เพื่อนของกินนั่งกันไปไม่กินได้พี่น้องจ๋า
แล้วว่าอันพี่น้องว่าพวกมันนี่มาอยู่ถึกหม่องแล้วมาอยู่กับพ่อยุทธแม่ติงบ่ได้กิน
ต้องเลือกกินค่ะไปซอยกันนี้กัน
เออลูกสาวกับเออจะเป็นหยังมาให้แน่ถ้าขอบคุณคุณพ่อมานำกันล่ะ
อืม
ทีมงานเพิ่นทางบ้านทางอุบล
งานเป็นมันบ่
ฝากติดตามช่องเพจช่องเฟซเพิ่นเด้อ
เออ
ช่องหยังก็ฝนฝนหยังก็
พาม่วน
ฝนฝนพาม่วนติ
เอาแล้วไม่ช่องกันเดียวกันเดียว
เพจ
แม่น
บ่
แล้วไม่ช่องแต่
นี่เด้
มีช่องอันนี้
โอ้
แอปเขาเอิ้นอิหยังกันล่ะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สักนี้สักก่อนพอกันไหมคลิป
เอาแปดนาทีเดียว
เออลองมือกันแหละ
หน้า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวหนึ่งแปดนาทีหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง
อ่า เดี๋ยวพอกัน EP ค่ะจะมี EP สามวันนี้แน่นอนค่ะเพราะวันนี้ว่างวันนี้ว่างอยู่พี่น้อง
มื้อนี้ว่างอยู่ติ
ว่างอยู่สิว่าง
ว่าน้ำหากันก็บ่พอ.